สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOT Gabey นะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันใน topic ของสุนัขนะครับ เล่ากันก่อนนะครับ ผมเนี่ยเป็นหนุ่มนะครับ อายุ 27 จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หมู่บ้านดอยซิวนะครับ ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็อยู่ที่นี่มาแล้วนะครับ เกิดที่นี่เนาะ แต่ว่าเกิดที่โรงพยาบาลแม่และเด็กเนาะ แล้วก็เติบโตนะครับที่สถานที่ที่ได้เอ่ยไปแล้วเนาะ ซึ่งในด้านของสุนัขในซอยเนี่ย ตอนเด็กผมก็เคยโดนที่ว่า เออ ยังไปกินเตื้อ แม่นะครับ แม่เรียกกินข้าว ตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกานะครับผม อย่าลืมกินข้าวกันนะทุกคน แล้วก็สุนัขเนี่ยไล่ตามผมแล้วผมสะดุดล้ม แล้วก็หมาก็คร่อมนะครับ ตอนเด็กนะ จำได้จนถึงตอนนี้สงสัยจะเป็นปมนะครับ แล้วก็เราก็จะพนมมือใส่หมาเลยนะครับ ไว้มาเล่ากันต่อคลิปหน้านะ